สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับแสงแล้วนะ วันนี้จะพาทุกคนเนี่ยมาปลูกนี่นะคะ อะไรเอ่ยที่เขาที่ถอกนี้คือกุ้ยช่ายนะคะ นี่คือต้นกุ้ยช่ายนะคะพอดีมันเริ่มแน่นแล้วแสงก็เลยแยกออกมานะคะ จะปลูกให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ อันนี้เนี่ยเห็นไหม ก็นี่คือต้นที่แยกออกมาแล้วนะคะ ก็มีต้นอยู่ในกระถางใหญ่ นี่เป็นแบบนี้นะคะเขามีหัวตายยากนะคะ เหมือนเห็นไหม ตายยากนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆต้องตัดใบออกก่อนนะคะ แล้วก็ ในแสงเนี่ยอันเนี้ย ทำการแบ่ง แบ่งไว้บ้างแล้วเห็นไหมเหลือสองต้นทางที่ดีเนี่ยปลูกสองต้นเลยดีกว่านะคะ สองต้นหรือต้นเดียวประมาณเนี้ย ไม่เกินสองต้นนะคะอันนี้สามต้นเดี๋ยวแสงจะแบ่ง นี่เป็นแบบนี้ นะคะแล้ววิธีการปลูกก็ง่ายมากๆเลยค่ะยะรากยาวไม่เป็นไร นะคะให้เพื่อนๆเนี่ยม้วนรากเขานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว จะ นี่เรียบร้อย นะคะอันนี้เนี่ยเป็นดินที่ ผสมเอ่อ เปลือกถั่วเขียวนะคะเพราะว่า ตัวถั่วเขียวเนี่ย ไนโตรเจนเยอะนะคะจะทำให้ใบงามนี่ แล้วก็จับใส่เข้าไปเลยนะคะ อีกต้นหนึ่งขออีกต้นหนึ่ง นี่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตก เขาก็จะแตกมาอีก เนาะกินได้เรื่อยๆตัดกินนะคะ ตัดกินเรื่อยๆ ก็นี่ ระยะห่างเนี่ยสักสองนิ้วนะคะ พอเขาแตกใหม่เนี่ยหรือเต็มกระถางที่เราปลูกแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถ เอ่อขยายเขาอีกได้นะคะคือเขาจะแตกไปเรื่อยๆแตกขยายไปเรื่อยๆนะกินแบบ กินไปเถอะ แล้วก็เป็นง่ายด้วยนะคะไอ้กุ้ยช่ายที่เป็นต้นเนี่ย ไม่ต้องถอนต้นมานะแค่ตัดใบแล้วก็ไปทำกินได้เลย นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกุ้ยช่ายนะคะเออดินเนี่ยขอให้เป็นดินที่เปียกนิดนึงนะคะก็ได้ขุดง่ายนะคะ ก็ได้ขุดง่ายปลูกง่ายแล้วเขาก็จะติดง่ายๆนะคะนี่ ตัดใบด้วยนะนี่นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยแสงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปแสงจนจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้แสงนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ